Yeah. Okay. 나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라. 숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ไม่ใช่รายการ <laughs> สู่เจนนี่ขี้โชว์ขี้อวด อวดไปเพื่อ ไม่รู้เป็นคนขี้โชว์อ่ะ วันนี้จะมาทำคลิป unpack ของ POP-UP Store ที่เพิ่งสั่งไปล็อตแรก <laughs> ล็อตแรกใช่ไหม โอเค ของทั้งหมดสั่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว และอาทิตย์นี้ก็ได้เร็วมาก จากเว็บเว็บหนึ่งของทางเกาหลี ที่เขาส่งมาทางอเมริกาด้วย เย้ แต่ค่าชิปปิ้งแพงมาก เสียใจตรงนี้ คือของมันไม่แพงของที่ขายใน POP-UP Store คือมีราคา แต่ราคาชิปปิ้งแพงกว่า yes น่าเสียใจ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โมอะไร ก็จะบอกว่าวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเพราะไม่จำบายนะคะ หน้าก็แบบโซมมาก หน้าโซมมากและหน้าอ้วน เพราะว่าเพิ่งไปกินเค้กมา ไม่เกี่ยวปะ มุงมิงเยอะเจนอะอ่ะ เริ่ม สิ่งแรก สิ่งแรกที่หยิบขึ้นมา คือสิ่งนี้มองเห็นไหม สิ่งนี้มันคือแหวน ไอแหวนเป็นรูปหัวใจนะคะ EXO EXO หัวใจ ราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ จำไม่ได้ เฮ้ย มันทำไมมันวงเล็กจังวะ ใส่นิ้วก้อย เออไม่ใช่ ใส่นิ้วนาง เฮ้ย ใส่นิ้วนางได้พอดีเป๊ะ สวยปะล่ะ สวยนะ เป็นสิ่งที่แบบสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วจะไม่มีใครรู้ว่าเราติ่ง เพราะมันเป็นแค่รูปหัวใจปะ ถ้าไม่ได้เป็นแฟนคลับ EXO ก็จะไม่รู้ว่ามันคือสัญลักษณ์ของ EXO นะ เป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เน้นย้ำในเรื่องนี้สำคัญ <laughs> หรอ สิ่งต่อไป อะไรอ่ะ อ่ะ เอานี่ละกัน สิ่งต่อไปคือมีแหวนแล้วก็ต้องมีกำไลชิมิ กำไล EXO EXO อีกแล้ว สวยเก๋นะ จะบอกให้ โอ้ย แพ็กเกจจิ้งแบบเลิศมาก มันเป็นที่ปิดเงี้ย เป็น กระดุมแปะแปะปิดแล้วก็มี นะ สัญลักษณ์ เฮ้ย เจนทำขาด ทำขาดไปแล้วอะ ทำไงดีอะ ตรงต่อใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวค่อยต่อ มันเป็นอย่างนี้ EXO EXO สวยเก๋อีกแล้ว ถามว่าคุ้มไหม ก็ไม่รู้สินะ เดี๋ยวค่อยต่อทีหลัง คือแบบเปิดออกมาแล้วขาดเลย คืออะไร เออ สิ่งต่อไป คือ card case ของชื่อมิง มินซอกโอป้า เฮ้ย สุภาพบุรุษคิมมินซอก สีชมพู สวย น่ารักอะ่ะ คือรูปมันจะเปลี่ยนได้ ไม่รู้ใน คือทำยังไงให้มันเปลี่ยน ในกล้องมันเปลี่ยนปะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ คือเอามาทำอะไร ถามว่า card case เอามาทำอะไร ก็เอามาใส่ photocard ไง photocard ทั้งหลายแหล่ของ EXO ที่ได้มาจากอัลบั้มทุกอัลบั้ม เฮ้ย ข้างหลังก็ ข้างหลังเป็นรูปสัญลักษณ์ EXO ใช่ไหมตอนแรกแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปพี่หมิน มันจะเปลี่ยนให้ไหม ทำไม่เป็นอะเออ นั่นแหละ แต่แต่ทำอย่างนี้เห็นอะแต่ทำในกล้องไม่ได้ สิ่งที่ เอ่ยนี่สิ่งที่สาม card case เป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แม้เวลาเราจะเอาออกมาสมมุติไปช้อปปิ้ง เอาบัตรสมาชิกออกมา ก็จะมองหน้าพี่หมิน เฮ้ย ซื้อของ ไม่เกี่ยวอะไรนะ เก็บ สิ่งต่อไป นี่ สิ่งนี้แบบต้องการมาก <laughs> ทำไมถึงต้องการ คืออยากได้ว่าอันเนี้ย มันเป็น tumbler เป็นกระบอกน้ำแก้วน้ำ ที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอีกแล้ว คือเป็นบุคคลที่แบบติดสตาร์บัคมาก กินทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาสิ่งนี้ ใช่ไหม เราจะเอาสิ่งนี้ไปให้สตาร์บัคเอากาแฟใส่ จะได้กินแบบนะ กินแบบฟินฟิน ฟินทุกวันทุกเช้า จะได้ไม่ง่วง ไปโรงเรียนไปมหาลัยก็แบบ เอ้ยดูดน้ำจากแก้ว EXO เก๋ อ่ะวาง แพงพอสมควร เท่าไหร่วะ เฮ้ยไม่มีหลอดอ่ะ เพิ่งสังเกต ไม่มีหลอดให้ ไม่ได้แคร์ สิ่งต่อไป เฮ้ยอันนี้ อันนี้คืออยากได้มานานแล้ว มันคือ ถุงข้างถุงข้างหน้าก็เป็นสัญลักษณ์ EXO นะคะทุกคน มันคือกล่องดินสอค่ะ ก็ไอ้ กล่องดินสอสีน้ำเงิน ข้างหน้าเป็นรูปวูฟ เป็นรูปหมาป่า อันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังอีกด้านเป็นรูป EXO สัญลักษณ์ EXO นะ ขนาด พอดี ข้างในไม่มีอะไรมาก ก็เป็นช่องเดียว โบเบเลย ช่องนี้ช่องเดียว สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเพราะเป็นนักเรียน เป็นนัก เป็นนักศึกษานะคะ ต้องมีกล่องดินสอพก นะ แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ ถ้าไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ EXO ก็ไม่รู้ว่าเราติ่ง ใช่ไหม ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้ไปเลยสามกะโหลก วาง สิ่งต่อไปคือ สิ่งนี้เพิ่งออกมาใหม่ <coughs> มันคืออะไรนะ stationery set ข้างในเป็นกล่องเครื่อง เขาเรียกว่าอะไร เครื่องเขียนใช่ไหม เป็นกล่องเครื่อง เป็นชุดเครื่องเขียน ข้างในก็มันบอกว่ามี scissor มีกรรไกร color pencil หุ้ย มีสี สีไม้ erase eraser มียางลบ stapler มีลูก มีแม็กไว้เพื่อ wooden ruler มีไม้บรรทัด มี glue คือกาว มี pencil sharpener มีที่เหลาดินสอ มี cutter cutter คือ cutter cutter นั่นเอง pencil ดินสอ highlighter แล้วก็ highlight เปิดดูข้างหน้า ข้างหลัง เอ้ย ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์ EXO EXO สิ่งนี้แพงมาก มากจริงๆ หกหมื่นวอน หกหมื่นวอน แต่ในเว็บขายเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ด ดอลค่ะ ขึ้นไป โอ้โห หลายดอลอยู่นะ แล้วคูณสามสิบไปอีกอะ แล้วคูณชิปปิ้งอีกอะ อย่างแพง แล้วทำไมต้องซื้อ เพราะมันเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อันนี้คืออะไร อันนี้เซต สิ่งแรกที่อยู่ในเซต เปิดสิ มันคือ เปิดยังไงนะ เปิดยังไงอะ เปิดยังไงอะ เฮ้ย กลัวทำพัง โอ้ย โง่ เขาให้สไลด์ออกอย่างนี้เหอะ มันคือ ดินสอสี ซึ่งมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีค่ะ แม่สีทั้งหมด นะ ก็เลิศอยู่ ไม่ใช่แม่สีด้วยสีอะไรอะ เหลืองเขียวม่วงส้มแดง น้ำตาลเหรอ แล้วก็ แล้วข้างใน ข้างในก็มีเขียนว่า Made in China นะ รู้กันทุกอย่าง Made in China แล้วก็สไลด์เก็บอย่างนี้ สวยเก๋ พกพาได้ เอาไปเขียนแบบตอนเลคเชอร์ต้องแบบจดนะ พกพาได้ เฮ้ย แบตจะหมดอ่ะ สิ่งแรกผ่านไป สิ่งที่สองคือ ดินสอไม้ธรรมดา สองอัน สองเล่ม สองแท่ง เอ้ย ไม้บรรทัด มีสัญลักษณ์ EXO EXO Highlighter สีชมพูกับสีฟ้า สัญลักษณ์ EXO EXO อีกแล้ว <coughs> Staple เขียนว่า EXO EXO ขนาดพกพาค่ะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อันนี้คืออะไร กาว glue glue stick glue stick คือกาวแห้งนะ กาวสติ๊ก คือจะแปลเพื่อ และคัตเตอร์ คัตเตอร์พกไปมหาลัยได้ปะวะ พกได้แหละ <laughs> ที่หลังที่สองน่ารักมากอ่ะ อันเล็กนิดเดียวเองอ่ะ ข้างหลังก็มีสัญลักษณ์ EXO EXO อีกแล้ว และนี่คือยางลบสีดำ หวังว่าจะใช้ได้ดีนะ คือเป็นคนไม่ใช้ดินสออยู่แล้วปะ ใช้แต่ปากกา และกรรไกรค่ะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เก็บ เก็บเข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะหาย จะเอาไปใช้หรือเปล่า ถามว่าจะใช้ไหม ใช้ อันนะ สิ่งต่อไป สมุดโน้ต ดิโอ โดคยองซู อันนี้ฝากน้องคนนึงหิ้วมาให้จากเกาหลี <laughs> ข้างในไม่มีอะไร สมุดเปล่าๆ ทั้งนั้น มีสัญลักษณ์ EXO EXO อยู่ข้างล่าง ชาแวบ เห็นไหม ไม่เห็น อ้า อ่า เห็นละ แค่นี้จบ ทำไมต้องรีบ เพราะแบตกล้องจะหมด อันนี้คืออะไร อ๋อ สิ่งสุดท้ายที่ซื้อมา ที่สั่งมา เนี่ย ตัดแบบไร้เยื่อใย โอ้ย สองสิ่งสิ เขาแพ็คมาด้วยกัน สองสิ่งสุดท้าย สิ่งแรก คือ bookmark booktail หรือที่ เออ เขาเรียกว่า booktail กัน เอส เอ็ม เรียกว่า booktail แต่มันคือ bookmark นั่นแหละ ที่คั่นหนังสือ มันเป็นติ่งที่คั่นหนังสือ เอ้ย แกะยังไง ไม่แกะแล้วกัน เป็น เป็นของ โดดิโอ คยองซูอีกแล้ว ถามว่าเมนใคร เมนอีชิงค่ะทุกคน แต่ แต่ ทำไมไม่ซื้อของอีชิง ก็นั่นสินะ ทำไมอ่ะ ของเดียวมันน่ารักอ่ะ คือเป็นเมนเดียวด้วยอีกคนป้า อะไรอะ มี warranty ด้วยอะ คือ คือมีประกันมาแต่ข้าพเจ้าอ่านไม่ออกปะ ภาษาเกาหลี อ่านออกแต่แปลไม่ออกอะ สิ่งสุดท้ายคือกระเป๋า อเนกประสงค์หรือเปล่า อเนกประสงค์ไหม ข้างหลังเป็นสีเขียว เอาไว้ใส่ คือตั้งใจจะมาใส่เครื่องสำอาง เครื่องสำอางเยอะขนาดนั้นเลย ใช่ นะ เป็นรูปหน้า EXO แบบการ์ตูน คือมันก็ไม่ได้น่ารักอะไรแต่ มันใช้ได้ชีวิตประจำวันค่ะทุกคน จบแค่นี้หมดไปทั้งทุกอย่าง เสร็จสิ้น เสียตังค์ไปทั้งหมด เท่าไหร่อะ ทุกอย่างแปด แปด เก้า เก้าชิ้น ประมาณสองร้อยห้าสิบรวมชิปปิ้งแล้ว เย่ เกือบหมื่น ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง <laughs> ข้าพเจ้าทำงานแล้วนะ ใช้ใจตังตัวเองค่ะ เสร็จแล้ว ครั้งต่อไปจะทำ unpack ของ เอ่อ photobook ทั้งหลายแหละ ที่สั่งมาตอนนี้ ยี่สิบ เล่มแล้วนะ ก็ติดตามได้นะคะ เจนนี่คีโชแอะ ไปละ บ๊ายบาย